คบมาเกือบ สิบ ปี พลัสเตอร์สุดทนเปิดปมแตกหักน้ำตาล สิ้นสุดความเป็นเพื่อน ทะเลาะหนักถึงขั้นเลิกคบ กระแสดีขึ้นเรื่อยๆค่ะสำหรับรายการ YouTube น้องใหม่ แพรพัฒน์นัดจอยของสองเพื่อนซี้ พลัสเตอร์พรพิพัฒน์พัฒนาเศรษฐานนท์และแพรวาณิชาภัทรที่จับมือร่วมกันทำรายการด้วยกันครั้งแรก โดยออนแอร์ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง ยู เอ็น เอ็ม Entertainment และในตอนล่าสุด อี พี หก ได้แขกรับเชิญอย่างเพื่อนซี้สุดแซ่บน้ำตาลทิพนารี วีรวัฒนโนดม ที่จะมาเคลียร์ปมดราม่าหลังพลัสเตอร์หลุดปากเล่าเรื่องราวในอดีตที่เคยทะเลาะกันหนักมาก ถึงขั้นยอมเลิกคบทั้งที่เป็นเพื่อนกันมายาวนานเกือบ สิบ ปี งานนี้แว่วมาว่าสาเหตุหลักเป็นเพราะสาวน้ำตาลมีมือที่สามเข้ามาแทรกกลางจนมีปากเสียงกัน ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรง เรียกว่าแค่หายใจก็ยังผิดส่วนมือที่สามที่ทำให้เพื่อนรักต้องทะเลาะกันจะเป็นใคร สามารถไปติดตามชมได้ที่รายการแพรพัฒน์นัดจอย ทางช่อง YouTube ยู เอ็น เอ็ม Entertainment ซึ่งจะออนแอร์ในวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมนี้ ใครเป็นแฟนคลับของทั้งคู่อย่าลืมไปกดติดตามกันค่ะ